สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองวายสู่ผู้สุขคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าครับ เช่นเก่าเช่นเคยอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับช่วงนี้เป็นช่วงว่างการว่างงานนะครับ ขอฝากเวทีเครื่องเสียงอุบลสายัณต์ซาวด์1997แบบน้ำแน่ครับแหม เวทีชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลางมีหมดครับหรือเสียวเต็มวงหมอหลอกหมอลำนักร้องนักดนตรีเอาในเบิร์ดครับแดนเซอร์ นะครับเวทีนะครับออนทัวร์2เฮากับว่างครับแหม ช่วงนี้ก็เป็นโอ้ย ไปอาทิตย์ละงานครับพี่น้องเอ้ยอดีก็บ่มีครับสู้ๆกันต่อไปครับสำหรับชมรมเครื่องเสียงทุกๆท่านครับผมช่วงนี้ เป็นประเภทนี้ ช่วง บุญบั้งไฟเนาะครับก็พอมีอยู่นะครับเวทีเล็กๆน้อยๆพอได้ออกรายการ การออกงานอยู่ครับแต่ก็บ่เต็มที่ปานใด แต่บ่เป็นหยังครับมีอาทิตย์ละหนึ่งงานก็ดีก็บ่มีครับผม เพิ่งไปงานมานะครับ บ่มีเวลาได้ถ่ายเฮ็ดเวียกไปงานเดียวมาหันคนงานก็บ่ค่อยมีครับผม ก็ต้องเฮ็ดงานช่วยเขาคือเก่าครับเพราะว่า มันเป็นธรรมดาเป็นปกติคืองานบ่ค่อยมีทีมงานเขาก็ต้องไปทำงานอย่างอื่นก็เพราะทุกวันต้องกินต้องใช้นะครับ อิหยังก็แพงครับผมค่าแรงถูกครับผม งานก็บ่ค่อยมีครับ แต่ก็พอมีได้ออกแหน่นิดๆหน่อยๆครับแต่ละงานสองงานรถแห่ วนสายเศร้า997ชุดน้อยชุดใหญ่มีเบิดครับ เครื่องดูดพอได้ ออกนี่นิดน้อยครับนี่ครับบรรยากาศที่โกดังนะครับ มืดๆครึมๆนะครับเหมือนฟาด ฝนจะตกครับผม นะครับฝากดูแล สุขภาพฝาก ดูแล ความปลอดภัยสำหรับ ผู้ใดออกการออกงานเวทีเครื่องเสียงหมอดอกหมอลำมูนะครับช่วงนี้ พายุโซนร้อนก็มีพายุ ว่ามีลมมีฝนมีฝนก็ต้องมีลมครับมีลมช่วงนี้มีลมแห้งอันตรายครับ เวทีก็ต้องยึดดีๆอยู่บ่ดีก็เจอลมมากหงายปังงางลมกันนะครับนี่ครับ บรรยากาศที่โกดัง นะครับบรรยากาศดีครับ ฝนก็ตกไปช่วงนี้บ่มีงานหรอกครับ ตกทางคนบ่มีงานเลยคนบ่มีงานคนมีงานก็อย่าตกใส่เขาเด้อให้เขามีการมีงานนะครับช่วงนี้ ใกล้สิเข้าพรรษาก็ธรรมดาเริ่มเงียบแหน่จักหน่อยพุ่นน่ะ ตุลา พุ่นน่ะตุลาพฤศจิกาธันวาพุ่น พอมีงานอีกเนาะครับเนาะ ไปหาสงกรานต์ ช่วงหน้าการหน้างานช่วงนี้ก็เริ่มเงียบแล้วจักหน่อยมีก็สิมีแต่ปิดวิก มาดอกหมู่วงใหญ่เขาก็พอได้ปิดวิกก็พอได้อยู่ครับคันฝนบ่ตกห่ำเขาเนาะ วงใดครับถ้าอีสานเนี่ยเบิ่งดีครับหมอลำหมวกหมอลำหมู่ นี่ครับบรรยากาศที่โกดังเรา มองเงียบเหงาครับเพราะว่าบ่มีงานคนก็เต็มโกดังครับ ที่โกดังเขาก็มี ทีมงานอยู่นี่หลายชีวิตหลายคนครับแล้วกี้ก็มี หม่องอยู่หม่องเซาหม่องนอนมีข้าวให้กินครับแต่ว่าเฮ็ดกินเอง มีข้าวมีอาหาร ให้กินครับสบายสุขสบายอยู่นี่ บางมื้อก็หามีแนวเฮ็ดให้เฮ็ดก็เฮ็ดในโกดังนะครับ สำหรับคนโสดคนบ่มีลูกมีเมียครับก็อยู่โกดังคน นะครับฝากอุบลสายัณต์ซาวด์ไปในอกอ้อมใจพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ นะครับคิดอยากจ้างเวทีเครื่องเสียงชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลางนะครับ ของอุบลสายัณต์ซาวด์เฮามีหลายชุดหลายหน่วยแล้วก็หน่วยรวมก็หลายครับผมหน่วยรวมจะเป็นพวกมินิพวกราคาถูกๆ 6-7 พันนี่แหละครับ นะครับรถ12ล้อรถแห่12ล้อก็มี1คันรถ12ล้อติดเครื่องเสียงตัวนี้ไปกับเสียงอีสานนะครับไปช่วยเครื่องอีสานบ่ได้ไปประจำหรอกครับเพราะว่าเสียงอีสานเพิ่นก็สิมีเครื่องเสียงเฮ็ดเองได้จังได๋เลยนะครับแต่ว่า บนสายซาวก็ไปซอยเบิดทุกวงนะครับบ่ได้เกิดปัญหามา เพราะว่าเขามีหลายหน่วยพอได้ไป ช่วงนี้เงียบครับเงียบงานเงียบการ ผมกับพ่อได้มี ผ่านไปแล้ววันที่17เนาะ มีงานที่ก็25แล้วก็วันที่2มิถุนายนก็เงียบครับบ่มีงาน บ่มีงานก็สิพากันสอบแซมเวทีเครื่องเสียงนี่แหละครับ ทาสอกทาสีไปซั่นนะครับรอการรองานเนาะครับเนาะ นะครับ ยังบ่ทันมีวงประจำอยู่ครับเดี๋ยวนี้ครับ มีวงประจำได้ก็ดีกันครับแต่มีงานหลายงานเนาะครับเนาะ สู้ๆกันต่อไปครับสำหรับทีมงานเครื่องเสียงทุกๆท่านนะครับ แล้วจะได้ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ